รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Motor Stand รายการกีฬาที่รวบรวมความหลากหลายรสชาติตามแบบฉบับ Main Stand กับคอนเทนต์กีฬาสุด Exclusive มากมาย และเราจะเจอกันแบบนี้นะคะ ทุกค่ำคืนวันจันทร์เวลาสี่ทุ่มครึ่งทางช่อง เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลข สามสิบ ค่ะ หลังจากที่มีข่าวในการตัดงบประมาณในการจัดงานสำหรับแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตที่รอคอย นั่นก็คือ MotoGP สนามประเทศไทยช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้ จึงทำให้ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือกกทเร่งแก้ปัญหา เพื่อไม่ให้การแข่งขันระดับโลกที่บ้านเราเป็นเจ้าภาพต้องสะดุดค่ะ โดยมีการจัดประชุมความพร้อมทุกภาคส่วน เพื่อสร้างความเข้าใจความมั่นใจในการเดินหน้าจัดงาน MotoGP สนามประเทศไทย และยังแจงแนวทางในการจัดหางบประมาณในการจัดงานช่วงโค้งสุดท้ายก่อนการแข่งขันอีกด้วยค่ะ กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาโดยการกีฬาแห่งประเทศไทยในฐานะแม่งานใหญ่ ประชุมแผนงานรองรับมหกรรมกีฬาสุดยิ่งใหญ่ MotoGP รายการ โอ อาร์ Thailand กลางปี สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ จัดชิงชัยที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ โดยมีนายธนุเกียรติจันชุม รองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยฝ่ายกีฬาอาชีพและกีฬามวยเป็นประธาน พร้อมด้วยตัวแทนภาครัฐและเอกชน คณะทำงานจากการกีฬาแห่งประเทศไทยนายณัฐพลอันตรเสนผู้อำนวยการกองส่งเสริมพัฒนากีฬาอาชีพ การกีฬาแห่งประเทศไทย ผู้สนับสนุนภาคเอกชน อาทิ บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน เครื่องดื่มตราช้าง รถจักรยานยนต์ฮอนด้า รถจักรยานยนต์ยามาฮ่า รถจักรยานยนต์ดูคาติ ผู้สนับสนุนรายย่อยและผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆ เข้าร่วมประชุมกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ซึ่งนายธนุเกียรติจันชุม รองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยฝ่ายกีฬาอาชีพและกีฬามวยเปิดเผยว่า ปีนี้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันปีที่สี่ ขณะนี้มีความพร้อมในทุกด้าน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และจากกระแสข่าวที่กองทุนพัฒนากีฬาชาติไม่สามารถสนับสนุนงบประมาณการจัดการแข่งขัน MotoGP นั้น ยืนยันว่าดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยแก้ไขปัญหาดังกล่าวเรียบร้อยแล้ว โดยใช้งบประมาณของกกท.เองด้วยการเกลี่ยงงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อนำมาใช้จัดงานให้ลุล่วง ประกอบกับท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน แสดงความเป็นห่วง เล็งเห็นความสำคัญและประโยชน์ที่ประเทศไทยจะได้รับจากการจัดการแข่งขัน ได้เน้นย้ำว่าต้องจัดการแข่งขันให้ได้ ซึ่งปีนี้จะมีรูปแบบการแข่งขันที่สนุกเข้มข้นกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็น Sprint Race หรือกิจกรรมใหม่ๆที่แฟนพันธุ์แท้ MotoGP จะได้ใกล้ชิดกับยอดนักแข่งมากยิ่งขึ้นอีกด้วย
ครับสำหรับสถานการณ์ความพร้อมในการจัดการแข่งขัน MotoGP ในปีนี้ สองพันยี่สิบสาม ปีนี้เป็นปีที่สี่แล้วนะครับ ที่เราเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน เรื่องความพร้อมเราเรียนรู้มาตั้งแต่ปีที่หนึ่งเรารู้ปัญหาเราแก้มา และเราก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นในเรื่องความพร้อมไม่ว่าจะเรื่องของทางบุรีรัมย์ หรือทุกๆภาคส่วนผมยืนยันนะครับว่าขณะนี้ได้มีการเตรียมความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อความสบายใจนะครับว่าขอเรียนทุกท่านให้ทราบว่าขณะนี้ความพร้อม ในทุกๆด้านได้เตรียมพร้อมไปหมดแล้วครับจากข่าวคราวที่ที่ได้รับทราบกันในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเรื่องของการที่กองทุนไม่สามารถให้การสนับสนุนงบประมาณในการจัดการแข่งขัน MotoGP ได้นะครับผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าในการจัดการแข่งขัน MotoGP เนี่ยจะมีงบประมาณหลักๆอยู่สามส่วน ส่วนแรกคือจาก งบประมาณประจำปีอันนี้ได้รับการ ยืนยันมาแล้วแจ้งมาแล้วจากสำนักงบประมาณรัฐบาลให้มาแล้ว ส่วนที่สองจากภาคเอกชนที่เห็นความสำคัญและให้การสนับสนุนก็ได้มาแล้ว มีอยู่ส่วนหนึ่งที่ขาดอยู่ก็คืองบประมาณจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติสำหรับงบประมาณจากกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติท่านยังมีข้อสังเกตและข้อเป็นห่วงในหลายกรณีอันนี้ก็ยังเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นท่านก็ยืนยันว่าในเรื่องนี้เองท่านผู้ว่าการท่านได้แก้ไขปัญหาเรียบร้อยแล้วโดยจะใช้งบประมาณในส่วนหนึ่งจากงบประจำปีหกหกที่เราสามารถเกลี่ยได้ จากงบของเราเองนะครับแล้วก็จะใช้งบประมาณในปีหกเจ็ดมาช่วยแก้ไขปัญหา ในส่วนที่ขาดอยู่ อันนี้ก็เรียนให้ทราบว่าเราได้แก้ไขปัญหาเรียบร้อยแล้ว ประกอบกับนะครับท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ได้เน้นย้ำนะครับท่านให้ความเป็นห่วงในเรื่องของการจัดการแข่งขัน ซึ่งท่านเห็นความสำคัญ ท่านเห็นประโยชน์ในการจัดการแข่งขันครั้งนี้สำหรับประเทศไทย ท่านก็เน้นย้ำว่าจะต้องจัดให้ได้ ท่านผู้ว่าการในฐานะหน่วยปฏิบัติก็นำนโยบายนี้มาปฏิบัติฉะนั้นเรายืนยันนะครับว่าในเดือนตุลาคมวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม นี้ การกีฬาไทยร่วมกับพันธมิตรทุกภาคส่วน ยังจะจัดการแข่งขัน โอ อาร์ Thailand กลางปี สองพันยี่สิบสาม ตามกำหนดการเดิมอย่างแน่นอน และก็ขอเรียนข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ปีนี้จะมีรูปแบบการแข่งขันที่น่าสนใจขึ้นมาอีกหลายอย่าง ยกตัวอย่างเช่น Sprint Race ยกตัวอย่างเช่นแฟนพันธุ์แท้ของ MotoGP ท่านจะได้สัมผัสกับยอดนักแข่งสัมผัส เอฟ ซี ของท่านอย่างใกล้ชิดนะครับนั้นใกล้ชิดอย่างไรชวนท่านไปติดตามที่สนามนะครับ
ได้เห็นความร่วมมือของทางภาครัฐและภาคเอกชนที่ผลักดันการแข่งขันระดับโลกที่จะเกิดขึ้นในบ้านเราแบบนี้ก็รู้สึกดีเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเหมือนงานนี้เนี่ยจะแสดงให้เห็นถึงความสามัคคีการร่วมมือร่วมใจกันนะคะ เพราะว่างานนี้เนี่ยก็จะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เดินทางเข้ามาในประเทศไทยมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังส่งเสริมการท่องเที่ยวและสร้างภาพลักษณ์ให้กับบ้านเราได้เป็นอย่างดีอีกด้วยละค่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งค่ะและช่วงหน้ากลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับ Motor Stand ค่ะ วันนี้ขอพาทุกคนไปย้อนวัยค่ะ กับสวนน้ำสวนสนุกที่หลาย ๆ คนคุ้นเคยเป็นอย่างดีกับชื่อใหม่ของเขาสยาม Amazing Park มาในคอนเซปต์ที่มีชื่อว่า Everyday is Amazing จะ Amazing แค่ไหนสนุกแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ ในสัปดาห์นี้กล้วยจะพาชาว Motor Stand ไปเที่ยวกันที่สวนน้ำสวนสนุกระดับตำนาน ที่ rebrand เปลี่ยนชื่อจากสวนสยามเป็นสยาม Amazing Park ที่เขามาพร้อมกับคอนเซปต์ Everyday is Amazing พร้อมโซนทางเข้าใหม่กับ Bangkok World ให้ได้ถ่ายรูปกันสวยๆ แบบฟรีๆ ก่อนที่จะเข้าไปสนุกกับสวนน้ำและสวนสนุกด้านในค่ะ Bangkok World หรือบางกอกเวิลด์โซนทางเข้าใหม่แหล่งท่องเที่ยวที่จำลองอาคารสำคัญ สัญลักษณ์ประจำเมืองสุดคลาสสิก ไม่ว่าจะเป็นเสาชิงช้า สะพานพุทธ ที่เป็นแลนด์มาร์คของกรุงเทพมหานคร ให้เราได้ถ่ายรูปกันแบบฟรีๆเลยล่ะค่ะ แต่ต้องระวังเมมเต็มด้วยนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยสวยมากจริงๆ
และตอนนี้คุณก็อยู่ในจุดไฮไลท์เลยนะคะ ก็คือม้าหมุนสองชั้นนั่นเองค่ะ ใครไม่มาถือว่าเหมือนมาไม่ถึงสยาม Amazing Park นะ ไปเลย
ม้าหมุนสองชั้นหรือ The Merry Go Round หลังจากเข้ามาด้านในแล้วเราก็จะเจอกับจุดเช็คอินไฮไลท์นั่นก็คือม้าหมุนสองชั้นนี่เองค่ะ มีม้าหลากหลายตัวให้กล้วยได้เลือกขี่เลย แล้วก็ยังมีรถฟักทองให้เราได้จินตนาการว่าเป็นเจ้าหญิงแสนสวย เพลิดเพลินไปกับดินแดนแห่งจินตนาการ แต่วันที่กล้วยไปเนี่ยดันเป็นวันธรรมดาค่ะทำให้กล้วยเหงามากๆเลย เพราะว่าน้องๆหนูๆขวัญใจเครื่องเล่นนี้เนี่ยติดเรียนกัน แต่ถ้าเป็นช่วงวันหยุดเชื่อว่าเครื่องเล่นนี้ต้องคึกคักแน่นอนค่ะ
ตรงนี้ที่กล้วยอยู่นะคะ ก็คือเครื่องเล่นบูมแรงนั่นเองค่ะ คืออยู่ในรถไฟแล้วเรียบร้อยพร้อมที่จะทะยานสู่ความเวิ้งว้างแล้วนะคะ จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ลุยลุยลุยฮึบ
บูมเมอแรงเจ้ารถไฟเหาะตีลังกาที่เราจะได้สัมผัสประสบการณ์สองทิศทาง ด้วยความรู้สึกแปลกใหม่ของการถอยหลังและหมุนตีลังกากลับรวม หก ครั้ง ด้วยความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เครื่องเล่นแรกก็ทำเอากล้วยกรี๊ดสุดเสียงเลยล่ะค่ะ พร้อมกับหัวใจที่เต้นแรง เพราะว่าหวาดเสียวมากๆ ไม่ได้เล่นบูมเมอแรงนานแล้วนะคะ กลับมาเล่นใหม่ก็ยังรู้สึกน่ากลัวทุกทีเลย แต่ว่าสนุกมากค่ะ
เครื่องเล่นนี้เขาชื่อว่า Break Dance กล้วยไม่เคยเล่นอันนี้เลยนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะ Break Dance แค่ไหน ต้องดึงอันนี้ก่อน
Break Dance เครื่องเล่นสีสันสดใสเหวี่ยงสะบัดไปมาทำหัวใจเต้นตุบๆตับๆเลยนะคะ ผสมกับความเข้ากันกับเสียงเพลงสุดมันที่เพิ่มความตื่นเต้นเร้าใจ สมกับชื่อของเครื่องเล่นเลยล่ะค่ะกับ Break Dance นั่นเอง ถ้าเต้นได้นี่ลุกขึ้นเต้นแล้วนะคะ แต่ว่าเขาห้ามลุกค่ะ
สาย extreme อย่างกล้วยเนี่ยจะพลาด Take off ได้ไงล่ะคะ เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าจะ Take off ไปถึงไหน ไปลุยเลยค่ะ
Take Off เครื่องเล่นนี้พาเราพุ่งทะยานทำมุมเอียง สี่สิบแปด องศา คุณจะถูกเหวี่ยงและหมุนกลับไปมานะคะ ด้วยความเร็วดังยานอวกาศที่กำลังพุ่งขึ้นไปบนอวกาศเลยทีเดียวค่ะ ลงมาจากเครื่องเล่นนี้เนี่ย บอกเลยคำเดียวว่ามึนเหมือนกันนะคะ ต้องตั้งสติประมาณนึงเลยละค่ะ
ด้านหลังของกล้วยชื่อว่า Ranger หรือชื่อไทยๆก็คือวานเหาะมหาสนุก เขาจะพาเราเหาะไปไหนไปลุยกันเลย
วานเหาะหรือว่าแรงเจอร์เครื่องนี้ท้าทายกล้วยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเจ้าวานเหาะเนี่ยจะพาเราเหวี่ยงหมุนรอบ สามร้อยหกสิบ องศา ตอนแรกก็เหมือนจะเอื่อยๆช้าๆไม่มีอะไร แต่พอเข้าไปอยู่ในนั้นและถึงจุดที่เครื่องตั้งฉากขึ้นฟ้าค้างเอาไว้ เรียกว่าเป็นจุดพีคที่สุดเลยล่ะค่ะ ทำให้เสียงกรี๊ดของกล้วยและคนข้างๆเนี่ยนะคะ ดังสนั่นกันเลยทีเดียว ต้องบอกก่อนนะคะว่าใครที่ชื่นชอบความตื่นเต้นเร้าใจ เจ้าวานเหาะนี่ห้ามพลาดเลยล่ะค่ะแอบต้องเกรงตัวนิดนึงด้วยเหมือนกันนะคะ ขึ้นไปเหมือนได้แบบเล่นกล้ามหน้าท้องเลยอะ
สนุกมากคุณผู้ชมค่ะ สนุกจนแบบลืมไปเลยนะคะ ว่าแดดร้อนมากค่ะ เอาเป็นว่าใครนะคะ อยากมาสนุกแล้วมาย้อนวัยแบบกล้วยแบบนี้ที่สยาม Amazing Park นะคะ ก็มากันได้ทุกวันเลยค่ะ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้รอบหน้ากล้วยยังคงอยู่ที่สยาม Amazing Park เพื่อที่จะไปเล่นกันต่อ แต่จะเล่นอะไรนั้นเดี๋ยวมาติดตามในรอบหน้าได้เลยค่ะ ตอนนี้พักกันสักครู่นึงค่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงบรรยากาศของการแข่งขันกีฬาระดับทวีปอย่างศึกเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า ที่เมืองหางโจวสาธารณรัฐประชาชนจีน จะแข่งขันในระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนถึง แปด ตุลาคมนี้ โดยทางภาครัฐและภาคเอกชนก็ได้ร่วมมือเนรมิตสยามพารากอนให้กลายเป็นสเตเดียมกีฬา import จากหางโจวค่ะ กับกิจกรรมที่มีชื่อว่า Asian Games Park ในการเปิดพื้นที่ร่วมส่งกำลังใจเชียร์ทีมชาติไทยกับการ แฮชแท็ก ไทยทีม ซึ่งก็จะมีการรวบรวมข้อมูลของทัพนักกีฬาไทยอยู่ทางด้านหน้าศูนย์การค้าสยามพารากอนตลอดช่วงการแข่งขันนี้ ซึ่งบรรยากาศการเปิดกิจกรรมจะเป็นอย่างไรบ้างไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ศูนย์การค้าสยามพารากอนได้จัดกิจกรรม Asian Games Park ถือเป็นความร่วมมือครั้งยิ่งใหญ่ระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน เพื่อร่วมเชียร์ไทยใกล้กว่าเดิม ส่งแรงใจให้ทัพนักกีฬาทีมชาติไทยในการแข่งขันมหกรรมกีฬาเอเชียนเกมส์ครั้งที่ สิบเก้า หางโจว สองพันยี่สิบสอง ในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนถึง แปด ตุลาคมนี้ที่ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน ภายในงานได้รับเกียรติจากคุณนราธิป รัตตประดิษฐ์ ประธานบริหารสายงานปฏิบัติการบริษัทสยามพารากอนดีเวล็อปเมนต์จำกัด พร้อมด้วยผู้สนับสนุนภาคเอกชนหลากหลายองค์กรให้เกียรติร่วมเปิดกิจกรรมในครั้งนี้ สำหรับกิจกรรม Asian Games Park ภายในงานมีไฮไลท์ที่น่าสนใจมากมาย สเตเดียมกีฬาที่ได้แรงบันดาลใจมาดีไซน์จากหางโจว Asian Games Park สร้างสเตเดียมมาเพื่อให้ผู้คนที่สนใจได้ทำความรู้จักกับ เจ็ด ชนิดกีฬาขวัญใจคนไทยใน Asian Games ไม่ว่าจะเป็นกรีฑา ฟุตบอล วอลเลย์บอล มวยสากล ยกน้ำหนัก ตะกร้อ และแบดมินตัน พร้อมกิจกรรมออนไลน์พิเศษที่ร่วมมือกับ partner สุดปังอย่าง TikTok ที่สามารถสแกน คิว อาร์ Code ในงานเพื่อเล่นกิจกรรมได้เลย สำหรับผู้โชคดีจากกิจกรรม TikTok นี้มีสิทธิ์ลุ้นขึ้นจอ โอ โอ เอช ทั่วกรุงเทพอีกด้วย นอกจากนี้ภายในกิจกรรม Asian Games Park ยังมี line up ทัพนักกีฬาไทยเข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง นำทัพโดยเทพบิว ภูริพลบุญสอน และเจ้าต้าสรอัดดาบบัง สองนักวิ่งลมกรดหนุ่มไทย รวมทั้งฉลามเอส สุภาสง่าวรวงศ์นักว่ายน้ำหนุ่มสุดหล่อทีมชาติไทยเข้าร่วมงานในครั้งนี้ด้วย เพื่อประกาศความพร้อมสำหรับการเป็นตัวแทนประเทศไทยในการไปแข่งขันเป็นเจ้าเอเชีย ในศึกการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมส์ครั้งที่ สิบเก้า หางโจว สองพันยี่สิบสอง ที่เมืองหางโจวสาธารณรัฐประชาชนจีน
ก็งานอันนี้ครับก็ถือว่าเป็นงานที่ใหญ่มากครับ เพราะว่า ผมก็เป็นงานที่แบบมาครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ถือว่าสวยมากครับใช่ก็ในการแข่งขันในรายการครั้งนี้ครับก็เป็นเอเชียนเกมครั้งแรกของผมด้วยแล้วก็เป็นของพิต้าด้วยก็ พวกเราก็จะพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดแล้วก็คว้าชัยมาให้คนไทยให้ได้ครับ แล้วก็อยากจะ ทำสถิติใหม่ให้ดีขึ้นกว่าเดิมครับตั้งเป้าให้ ติดหนึ่งในสามครับแล้วก็สถิติตัวเองดีมากกว่าเดิมครับ ถ้าเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวก็เป็นญี่ปุ่นครับปีนี้เพราะว่าเขา top form ทั้งทีมแล้วก็ตัวเฉลี่ยเขาดีมากๆครับ
สี่คูณร้อยนะครับผมคิดว่าทีมผมติดเหรียญครับแน่นอน แต่ไม่รู้ว่าจะได้อันดับที่เท่าไหร่เพราะว่าอย่างที่บิวบอกครับว่า ทีมของญี่ปุ่นเขาเต็มทีมมากตัวเฉลี่ยเขาดีกว่าเรามากครับ ผมคิดว่าน่าติดเหรียญแต่ไม่รู้ว่าจะได้อันดับที่เท่าไหร่ครับแต่ติดแน่นอนครับคิดว่าแบบนั้น
ก็เก็บตัวฝึกซ้อมเต็มที่ครับผมแล้วก็เดี๋ยวช่วงใกล้ที่จะใกล้ที่จะบินเนี่ยเราก็จะว่ายน้ำก็จะมีเก็บตัวร่วมกันทั้งทั้งทีมว่ายน้ำครับแล้วก็บินไปพร้อมกันครับผม ผมก็ลงแข่งประเภทผีเสื้อ ห้าสิบ เมตรครับแข่งวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนก็ตั้งเป้าไว้ว่าต้องได้เข้าไปรอบ final ครับก็อยากให้แฟนชาวไทยทุกคนนะครับฝากติดตามเอเชียนเกมแล้วก็ฝากส่งกำลังใจให้นักกีฬาทีมชาติไทยทุกคน
สำหรับใครที่อยากจะร่วมส่งกำลังใจให้กับทัพนักกีฬาไทย หรือว่าร่วมกิจกรรม Asian Games Park เพื่อเปิดพื้นที่ในการเชียร์ทีมชาติไทย ในศึกมหกรรมกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า หางโจว สองพันยี่สิบสอง ได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ แปด ตุลาคมนี้ ที่บริเวณด้านหน้าศูนย์การค้าสยามพารากอนค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการ Motor Stand แล้วค่ะ ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำที่นี่ด้วยกับคาเฟ่อเมซอนสาขาวิภาวดี สิบเอ็ด และกลับมาเจอกับรายการ Motor Stand กันได้ใหม่ทุกค่ำคืนวันจันทร์เวลา สี่ทุ่มครึ่งทางช่อง เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลข สามสิบ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ